ภาคเหนือนะครับตอนนี้อยู่บ้านไม่ติดแล้วครับมีรถเอารถมาจะแหกด่านกันมาหมดแล้วครับ
อยู่ท้ายรถเนี่ยรถปิกอัพเนี่ยกำลังยืนอยู่
ขณะนี้พี่น้องครับ จาก
ร่มตรงร่ม
ลูกย่ามุก
บอกอยู่ตรงรถกระบะเนี่ย
นครราชสีมา ซึ่งถูกตำรวจ ล็อกล้อรถบัสหกคัน ขณะนี้ได้เตรียมรถส่วนตัวมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครแล้วพี่น้องครับหลายพันคน
ได้ได้นำขบวนนะครับไปประจันหน้าอยู่ข้างหน้านี่คือแม่ทัพตัวจริง อยู่ข้างหน้าบัญชาการเองเลยครับเอาเลยจะมาเอาไปให้จบวันนี้เลย ทหารที่รักทั้งหลายเห็นหรือยังครับว่าใครคือทรราช ไอ้ทักษิณนางยิ่งลักษณ์นักแผ่นดินมันคือทรราชตัวจริง